กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านสู่ผู้สู่คนค่ะมื้อนี้ทางช่องกามา ฟังความฝันพ่อนั่นพ่อนั่นเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันประหลาดปู่มาหาค่ะ
ปานนั้นว่าบ่มีอัน
สิเป็นจังใดกะมาติดตามฟังน้ำกันเข้ามาแล้วกะ
ปานนั้นว่ามีเงินซื้อโทรศัพท์แล้วผู้ละหาเครื่องสิบเครื่องอยู่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ
ไปกันว่าติด
ของพ่อไว้ยังเครื่อง
เป็นแนวทางเท่านั้นเป็นสื่อกลางเท่านั้นโปรดใช้
สามหมื่น
เครื่องละสามพัน
วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
เครื่องละสามหมื่น สี่หมื่น
ของ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อนั่นครับผมครับ
ค่ะ
อัน คือว่าได้ยินข่าวว่าพ่อนั่นเมื่อคืนนี่ฝันคักแท้ฝันเกี่ยวกับอันไหนปู่มาหาที่คือ
หลัง เออ
โอ้ย
ยังไง
ปู่พาไปเที่ยวเมืองบ่เคยไปจักเทื่อ
เมืองหยังค่ะ
จักสิมันเมืองลับแลให้สิเป็นเมืองบาบ่แม่นเมืองบาดาลหรอกเป็นเมืองลับแลเป็นเมือง
โอ้
เป็นเมืองเก่าเมืองแก่จั่งใดบุ
เป็นหมู่บ้านบนเมืองเป็น
เป็น
อืม
หมู่บ้านติ
หมู่บ้านอยู่แต่เป็นห่าง
โอ
ครับผ้ม
ๆเรือนเรือนเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าก็บ่คือบ้านเรา
อืม
เออ
เขาเจ้าก็บ่เว้ากันพร้อม
เอ้า
อ๋อ
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดพ่อบัด
เฮ็ดงานกันอยู่แต่หั้นบ่เว้ากัน
เออ
บ่เว้ากัน
เฮ็ดแล้วแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งกันก็กระซิบให้กันคือจั่งเราบอกกระซิบเอาไปเลยจั่งซี้
เออ
อ๋อ
เว้าอิหยังก็ได้
เขาสิบเอา
โอ้คือคือบอกค่อยๆเขาเจ้าเว้ากันแฮง
กระซิบ บอก แบบ ของของเขาเจ้ามันสิเป็นแบบว่ากระซิบเอาไปเลยจั่งซี้นะ
อ๋อ
แต่ว่าคันเฮ็ดบ่แล้วเขาสิบ่ให้หยังกิน
อืม
ครับ
อืม
อืม
ห้ามกิน
เอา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 
อืม ครับ
เอาไปเมืองลับแล
เออ อืมอืม
คือเมืองลับแล
เมืองผีบ่ค่ะหรือจั่งใด
ก็คือ ผมก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะผมบ่เคยพ้อจักเทื่อแล้วก็บ่เคยฝันจักเทื่อ
คือจั่งมีแต่ผีจั่งซี้บ่
อืมแห่งว่าเมื่อคืนนี่ครั้งแรกในชีวิต
นั่นครับโอ้ยหัวก็เห็นหยังวะ
อ้าว เขาแต่งชุดแบบไหนครับพ่อ?
แต่งชุดแบบคือตั้งแต่สมัยมีรถบ้านเรามอไซค์รุ่นใดนะก่อนหมู่
อ๋อยังมีนุ่งผ้ากะเตียวอยู่
ครับ
เก่าแรง
อืม
เก่าแรง
ผู้หญิงก็ตรงแต่ผ้าถุง
อืม
บ่มีผู้หญิงบ่หลายเดะ
ติ
อืม
ผู้ชายหลาย
ติ
อืม
อืม
ผู้หญิงบ่หลาย เอ้า ผู้ชายหลาย
ผู้ชายหลายมีแต่ผู้ชายเฮ็ดหยังก็มีแต่ผู้ชาย
เอา
แม่หญิงเห็นอยู่บ่บ่เกินห้าคนสิบคน
อ๋อ
นอกนั้นมีแต่ผู้ชายเบิดแต่ว่าเฮ็ดงานเป็นกลุ่มไผกลุ่มมัน
อืม อืมอืมอืม
แล้วบัดนี้เฮ็ดบ่แล้วห้ามกินเขาว่า
โอ้
บ่ให้กิน
อืมกฎของเขาเจ้าเป็นจั่งซั้นติ
กฎของเพิ่น
เขาเฮ็ดหยังกินคะพ่อนั่น
เมืองผีเหรอพ่อ?
ฆ่าหมูไอ้ฆ่างัว
ฆ่างัว
ต้อนรับ ฆ่างัวต้อนรับว่าสิมีอ่า
สมสว่าสิมีสสมาชิกใหม่มา
พี่สมาชิกมา มา
อืมสร้างว่าแท้
อ๋อ
สิมีสมาชิกเข้ามา
อืมอืมอืม
เลยต้อนรับคันแม่นบ้านเราคือจัดงานกินดอง
เออ
ผมก็บ่เชื่อในสายตาผมเลย
อืม
แต่ผมมาเห็นเมื่อคืนนี่
อืม
ถามฮอดชื่อฮอดเสียงเนาะ
เออ
อืม
บอกว่านี่บอกผู้ให้ พ่อมานำให้
โอ้ ปู่บ่ว่า
แม่น
อืม
สิพาไปเบิ่งตั้งแต่อดีตชาติของเขา
เออ
ผู้นี้
อืม
อืมเป็นความฝันใช่ไหมพ่อ
ในความฝัน
ครับผม
อืม
เจนบ่ได้จับไก่น่ะไปเมื่อคืนว่าสิจับไก่ให้ย่า
อืม
อืม
ลุกขึ้นมาเลยบู๊ยฝันแบบนี้บ่เอาเด้อบ่เฮ็ดหยังวะ
เออ
อืม
มาคิดพ้อตั้งแต่อันเก่าละหลับตาลงก็เห็นเมื่อตาขึ้นก็เห็น
อืม
สภาพในเมื่อคืนนี้
ติดตาเลยว่าซั่น
บ่เคยพ้อจักเทื่อบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เป็นเฮียนนี่บ่พ่อ
อืม
เฮียนอยู่แต่ว่าเป็นเป็นเฮียนแบบเนี่ยเนี่ยที่ที่เสาที่ที่จังซี้
มีแต่เสา
เออ
เสาที่ที่จังซี้หกต้นแต่ละหลัง
อ๋อ แต่ละหลัง
หลังละหกต้น
แม่น หลังละหกต้นหกต้นหกต้นมีบ่เกิน
อืม
บ่ถึงสิบหลังดอก
อ๋อ ในกลุ่มหมู่บ้านกลุ่มนั้น
ในกลุ่มหมู่บ้านเพิ่น
อืม ๆ ๆ
ในบ้านคือคันแม่นผมบอกว่าบ้านโบราณ
เออ ๆ ๆ สูง ๆ ขอกหยอกจั่งซั้นบ่
แม่นสงของหยอก
เออ
โอ้ยที่ขึ้นจั่งใดสิลงจั่งใดผมผมเขียนว่าเนาะ
เออ ๆ
แต่บัดนี้ปู่บ่เกี่ยวดอกปู่เพิ่นว่ากูสิพาไปเบิ่งบัดซุหม้องว่าซั่น
เออ
ไปเบิ่งหันไปเบิ่งนี่ไปเบิ่งหันเบิ่งนี่
อืม
ไปแล้วก็
อืม
นั่นบ่มึงบอกกูมานำให้
อ๋อ
นั่งอยู่หันบ่ว่าซั่น
อืม
ไปลักกินซี้นเขาซะตอนหนึ่ง
เออ
ค่ำหนึ่งเขาบอกว่าบ่ให้กิน เราก็ไปลักกิน
อ๋อ ตอนตอนที่นั่งท่าเขาสิเอาเข้ากลุ่มสมาชิกน่ะ
ครับ คือคือพ่อบอกปู่ว่าให้ตามคนนี้ให้หน่อยใช่ไหมครับคือที่มาที่ไป
แม่น แม่น
อืม
โอ้แล้วตกคืนกลางคืนปู่มาหาพาพ่อไปเลย
แม่น
ไปตามคนคนนี้กลับมา
นั่นล่ะนั่น
โอ้
ครับก็ไม่ไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับเนาะ
ครับ
อืม เพราะว่าเพิ่นว่าไปตามคนที่ว่า
นั่นล่ะบักนั่นล่ะว่าซั่น
อื
ปู่เพิ่นบ่รู้จักว่าเป็นผู้ใด
ม
เพิ่นเลยให้ไปชี้ตัวนั่นบ่
เอ้า
เราเราซี้เบิ่งว่านี่แม่นบ่ว่าซั่น
เขาเอาคนไป
อ๋อ
ครับ
อืม
แม่น
อือ ๆ ๆ
เขาเอาคนไปแล้วพ่อไปนำเอา
แม่น แม่น
ไปเห็นเหรอพ่อเห็นไหม
เพิ่นพาไปนำเอาเลย
อืม
ครับ
เออ เพิ่นรู้ว่าไปหั้นล่ะว่าติ
แม่น
อืม
พาไปเอา
เป็น แล้วเจอแบบไหนพ่อ
แม่นบักนั่นบ่ว่าซั่น
เออ
แม่นว่าซั่น
อืม
บัดนี้ในในของเขานี่คือสิเฮ็ดหยังแล้วบ่บ่ บ่แล้วบ่ให้กินเพิ่นนี่ไปลักกิน
อืม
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 เขาไม่กินฮอดสามคำ
อืม
บ่ได้มา
อ๋อ
ตายเลย
เราว่า
อืม ๆ
นำบ่ได้
อืม
อันนี้มันลักกินคำเดียวนึงนะ
อืม แสดงว่าไปลักกินของเขานี่หิว หิวคัก
สิแม่น
อืม
แต่ว่าซุมนั้นบ่เว้านำเราดิ
เออ ซุมในหมู่บ้านบ่เว้าเลย
บ่เว้านำคนพวก อืมนั่งสิกินหยังก็สร้าง
เออ
เจ้าซุมนี้ก็ปั่นเนื้อกันอย่างเดียวเนาะเนื้อกองบักใหญ่เนาะ
อืม
ตาหนึ่งบ่เบิดนะแต่ละกอง
เออ อ๋อ
อืม
แต่ว่าคนนี้เป็นร้อยสอยซะ สอยปั๊บมุมขับรถ
เออ เออ
โอ้ยคันกินเบิดสู่อั่นเทิงสามคำนี่เรียบร้อย
อืม
อืม ไปนำเอาคน
บ้านนี้ก็เลยย่างมาย่างมา กูบ่ให้มึงมาไผอนุญาตมึงเข้ามาในเขตกูว่าซั่น
อืม
ซี้ให้อันแม่กับลูก
อืม
มึงออกไปเดี๋ยวนี้คันมึงบ่อยากตายอยู่นี่ว่าซั่น
อืม
อืม
พอดีเพิ่นนี่ก็ย้านเนาะย้านบารมีเราตัว
อืม
อืม
อา
รถเป็นรถมอไซค์รุ่นเก่าตั้งแต่ตั้งอันเมืองอุดรพุ่นน่ะ
เออ ๆ
อืม
เดี๋ยวเบิ่ง
เก่าแรง
ยันบ่ติดบัดนี้ยันบ่ติดมึงจูงไปเลยว่าซั่น
อืม
<laughs>
จูงไปเดี๋ยวนี้ให้มันวิดหูวิดตากูว่าซั่น
มีแม่ยิง มีแม่ยิงกับแม่กับ
อืม
กับลูกกับลูก
ลูกมา
อืม
มานำเอาผัว
อ๋อ มานำเอาผัว
บ้านนี้ก็เลย ไห้มันไห้บ่คือเฮาไห้
อืม
อืม
เฮาไห้มันสิน้ำตาย้อยน้ำตาไหลบ่
อืม
อืม
อันนี้ไหลออกคือยังเฮาอัน
เปิด
ปล่อยน้ำบาดาลเนี่ย
โอ
เออ
คือจั่งเราเปิดก๊อกน้ำนี่
<laughs> โจกโจ้กโจกไหม
อืม
ไหลออกเป็นโจกโจกรถแต่บักน้อยๆนะมันกอดแอวพรไว้ตลอดเลย
เออ
กอดไว้แน่นติ๊กเลยผู้นี้ว่าให้เฝ้าไปเลยบาดอ่อนหลอด
อืม
ไปแล้วก็เลยไปบัดเป็นคือยังสารวัตรกำนันบ้านเฮานี่
อืม
มาเบิ่งดูซื้อน่ะแม่นซื้อนี่บ่ซั่นกระดาษนี่ไงนี่
โอ้
เออ
มีฮอดชื่อให้อ่าน
อืม
มีฮอดซื้อให้เบิ่ง
มีฮอดรายชื่อให้
อืม
นี่ซื้อมันซื้อวางสีบ่ซั่น
เออ
อา
บ่แม่น
เออ
ซื้อนี่ซื้อลูกชายหลาผมนี่วะ
เออ
อืม
นายอลิสมันจันเลิศนี่ลูกชายหลาผมนี่ว่าซั่นเนาะ
เออ อ๋อ คือ
บัดนี้ไล่ไล่ลงมาไล่ลงมาเปิดใบไม้ไปบักเนียนบ่ซั่น
เออ
แม่นว่าซั่น
เออ
ผมเบิ่งแล้วมัน
โอ้
คือคนผู้นี้
อ๋อ แม่นชื่อผู้นี้
โอ้
อืม
เราก็เลยบ่เป็นหยังกูไล่มันนี่ว่าอะไรซุ่มนั่นว่าซั่น
เออ
เดี๋ยวกูจัดการเองซุ่มนี้ว่าซั่น
คือ คือให้ว่าเขาสิคัด คัดคนเข้าหมู่บ้านเขาก็สิเลือก
เรียก
คนเข้าไป
เรียก
อืม คือคนของเรานี่ไปเข้าหมู่บ้านเขา
อืม
เขาแบบผิดกฎหมายจังซี่นะ
เข้าแบบผิดกฎหมาย
โอ้พ่ออนันต์ไปนำเอาคืนมา
อืม
ไปนำเอา
อืม
เพิ่นก็เลยส่วงเลยคนผู้นั้นก็ได้
อืม
เพิ่นก็พาไปว่านำหานี่เป็นคนผู้ใดเป็นคนแบบใดจังซี้
อืม
นั่นละแม่นแล้วแม่นแล้วเออโอเคก็คันแม่นเฮาเว้ากันคือโอเค
ผู้พ่อไปนำนี่อายุจักปีคะ
อืม ๆ
ใช่
ผู้ที่เพิ่นไปนั่งอยู่พู้นที่พ่อไปนำเอาอะ เพิ่นอายุได้จักปี
อืม
อื
อืม
เออ
ม
เดี๋ยวเดี๋ยวถามอายุเพิ่นจักคราว
อายุ
เท่าใดก็ค่ะ อั่น อายุเลา
เท่าไรพ่อ
อายุ
สี่สิบแปด
เออ
ย่าง
สี่สิบเก้า
โอ
สี่สิบเก้า
อื้ม
สี่สิบแปดสี่สิบเก้า
สี่สิบแปด ย่างสี่สิบเก้า
เลาบ่ทันฮอดห้าสิบ ถ้าฮอดห้าสิบแล้วค่อยสิพ้นเคราะห์ว่าซั้น
โอ้ เลาบ่ทันฮอดห้าสิบจั่งว่าเลาป่วยเนาะ
อืม เออ ๆ ๆ
สี่สิบแปด ย่าง สี่สิบเก้า
จั่งว่า
นะครับ
เบิดปีนี้ไปก็ยังดีอยู่
เลาป่วย
เออ
อืม
เพราะว่าเราเว้าปูแล้วปูเดี๋ยว
อืม
บ่ต้องห่วงบัดนี้
ครับ
พอที่เฮ็ดดอกพอที่บ่แต่ว่าเสาเฮียนเพิ่นนี่มันสิเป็นเสาซ้ำนี่ล่ะนี่แต่ว่ามีหกต้น
เออ มีหกต้นอืม
หกต้นเฮียงกันจังซี่ไหมพอแหละ
เออ
ครับ
หกต้นเฮียงกันจังซี่จังซี่จังซี่
อืม ครับ
หลังคากันน้อยๆ
เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ต้นที่เท่าใดล่ะ ผู้ชายที่ไปนำอะ
ปู่เรานี่แหล้วพาไป
อ่า
อืม
อยู่ต้นที่เท่าใดไปนำเอา
เลาพาไปเลาก็บอกว่าเนี่ยบ้านเขาน่ะ บ้านหลังแรกก็มีหกต้น
อืม
อืม
หลังสองก็ไปเบิ่งก็มีหกต้นเสาน่ะ
อืม
อืม
ไปเบิ่งหลังต่อไปก็มีหกต้น
อืมสิบ่มาหก
มีมีแต่บ้านหกต้นหมด
อืม
อืม
แต่ว่าสูงขอกหยอก เอ้ามันคือขึ้นไปนอนได้ว่าซั้นผมว่า
เป็นหกหยังล่ะพ่อ
อืม
มันขึ้นเหี่ยวเหี่ยวแหมบ้านเขาเจ้าแหม
อืม
เออ
แต่ว่าอันคนอายุคนป่วยนี่คือสี่สิบแปดสี่สิบเก้าที่ไปนำ
แม่นแม่น
คือไปบอกไปกล่าวเพิ่นปู่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็พาไปนำ
พาไปนำเอา
ค่ะจังใดขึ้นมาเนาะ
แม่น
ค่ะ เอานี่คือความฝันไปเมืองลับแล
แต่ว่าผมก็บ่เชื่อ แต่ว่าผมบ่เชื่อแต่ว่าผมก็เชื่ออยู่เนี่ย
ค่ะ
เป็นจั่งใด เว้าขึ้นมายามใดขนลุกยามนั้น
ค่ะ
อืม
คลิปนี้ก็สิเป็นอายุของคนป่วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มีโชคมีลาภก็ตั้งศาลให้ปู่ใหม่สิเชิญปู่ขึ้นมาอยู่ใกล้บ้านนะคะ เพิ่นไขสุมาหลายงวดเลยเนาะค่ะพ่อเนาะ
มันหลายงวดอยู่ แต่ว่าหั้นเจ้าของเอาบ่เป็นทุนก็น้อยก็เลยบ่ได้หลาย
ค่ะนี่เพิ่นไปนำเอาคนป่วยเนาะค่ะเนาะปู่ดำพาไปเมืองลับแลหรือว่าไปหมู่บ้านผีเพื่อจะไปเอาคนป่วยขึ้นกลับมานะคะ กะสำเร็จค่ะไปพ่อพอดีไปเอิ่นซื้อเสียงเรียงหน้ามาก็ได้ขึ้นมาอายุเพิ่นสี่สิบแปดอย่างสี่สิบเก้า ในคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงมีเขามีรุดค่ะ ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสุขๆมันๆดำๆรวยๆกันสุผู้สุคน แนวทางจากพ่ออนันต์ค่ะ